สวัสดีครับวันนี้วันพฤหัสที่ 19 นะครับ สิงหา วันนี้จะมาดู 19 สิงหาตอน 2:45 น.วันนี้จะมาดูหุ้นที่ วันนี้ที่แนะนำไป2เมื่อวานกับ2วันก่อนนะ เมกา วันนี้ทำไมถึงต้องมาดูอันนี้ครับดูนะครับนี้รายสัปดาห์นะอย่าเปลี่ยนเป็นรายเดือนกันแล้วกัน มันเกิดอะไรขึ้น เนี่ยครับ มันกำลังจะเกิด all time high หุ้นที่ดีต้องทะลุ high นะครับจำไว้เลย แต่ผมไม่ได้บอกนะว่ามันจะไปถึง high แบบมันดีมันถึงแล้วแหละพรุ่งนี้ คราวนี้เรามาดูนะครับ ยอดนี้มันเบรกไปแล้วแต่มันยอดนี้ อย่างเงี้ยถือว่าสวยมาก แท่งขึ้นมา อันนี้รายวันนะครับไอ้รายมัน ยังมีช่องให้ไปเยอะเลยอันนี้ยัง เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง คือมันบอกยากนะว่า เจ้าเขา ถือเล่นพวกนี้มันก็ไม่ต้องสนใจก็ตามหน้าเทรดนะจะบอกว่าเจ้าจะลากไหมพรุ่งนี้ก็เป็นไปได้นะแต่เขาเปิดกระโดดปุ๊บ นี่เท่าไหร่4725ไฮมันก็อยู่เนี่ยแค่นี้เอง48มั้งผมตัวเลขยังชัดๆที่ว่า48ดูนะมันไม่มีแนวต้านแล้วนะครับพรุ่งนี้ถ้าเขาเปิดไปแล้วเขาจะไป 30% ไป50 55 30 50 55ก็ประมาณ62 บาท ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ62 บาทถ้าเขาจะทำคือผม แค่นี้เราก็ดูตามสถานการณ์นะผมไม่รู้นะเขาจะทำยังไง แต่ถ้ามันก็ไป แบบเซลลิ่งจริงๆเงี้ยมันก็ไม่ต้องเล่นแล้วเพราะว่าหุ้นใหญ่มันการจะลาก2ครั้งมันคงยากต้องย่อมันก่อนมันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องทำขนาดนั้น หรือไม่รู้ดิผมก็ไม่ทราบนะ แต่ถ้าหุ้นเล็กมันทำได้อยู่แล้วมาดูอีกตัวหนึ่งหุ้นเล็กถ้าเขาจะทำนะ น่าดูครับรายสัปดาห์ เนี่ยรายสัปดาห์ก็สวยนะ ไม่รู้เขาเรียกว่าหุ้นอย่างนี้มัน break new high ด้วยครับ มันใจมันยังไม่เบรกกลับหลังจากนี้ช่วงนี้48 บาท 25 ตังค์มันก็เป็น high นะ48 บาทนิดเดียว พรุ่งนี้ก็ดูนะครับถ้า เปิดมาแล้ว volume เข้าเนี่ยโหผมว่าน่าสนใจมากแต่วันนี้มันเยอะไปหน่อยแล้วนะ รายวันนี้มันค่อนข้างจะตันแล้วนะ แต่ถ้าเขาจะเอาพรุ่งนี้วันสุดท้ายของอาทิตย์ อาจจะว่าเอาลากสั่งลาอย่างเงี้ย อันนี้ผมว่าน่าเล่นนะ ถ้าใครมีอยู่ก็ ถือไปอะไรเงี้ยผมมีก็ถือผมก็ไม่ได้อะไรมากมาย ถ้า selling ก็ขายแค่นั้นเอง <laughs> แต่มันคงไม่ได้หรอกมั้ง ถ้าเราล่างเงี้ยอะไรแนวรับมันก็อยู่ตรงนี้อย่าให้หลุดแล้วกันรายสัปดาห์นะแนวล่างคร่าวๆนะ โอ้มันเยอะเหมือนกันนะ36แต่จริงๆอะถ้ามัน selling จริงก็ขายเล่นตัวอื่นเถอะ เนี่ยเดี๋ยวจะมีหุ้นพวกเนี้ยถ้ามันสมมติมันทำจริงนะถ้าขายไปแล้วมันลงพวกเนี้ยผมว่าโอกาสที่จะไปเยอะ ว่ากว่านะ หรือถ้ามัน อาจจะ พูดยากมันผมก็ไม่ได้ ก็เล่นมันถ้าผิดทางมันก็ผิดอย่างนั้นนะ คือใช้ฟันธงก็ฟันไม่ได้เดี๋ยวผมพูดไปเฉยๆว่ามันมีโอกาสถ้าหุ้นมาสไตล์เนี่ย หรือ B เนี่ยผมว่า มันจะทำได้สบายๆมาดูตัวหนึ่งนะครับ VTO TVO ถ้าแนะนำไปก็มานี่มันยังน่าจะขาดทุนมันหรือราคาเสมอตัวไม่รู้นะผมไม่แน่ใจคิดว่าราคานี้2 วันก่อนผมก็จำไม่ได้ เนี่ย ผม แท่งเนี่ยที่แนะนำไป ไหนเนี่ย ประมาณนี้ขาดทุนนิดหน่อยมั้งแล้วตอนนั้น35 25มั้งเนี่ยเอ๊ะ35 34 75ขาดทุน50 ตังค์ แต่นี้มันดูแนวโน้มก็โอเคนะนี่ดูรายวีคนะครับมาดูรายมันก่อน รายมันนี่ก็สวยนะครับพูดอย่างนี้แต่มัน ยังมีต้านอยู่เนี่ยโอ้มันเยอะไงจริงๆถึงเนี่ย43ถึงหรือเปล่าเนี่ยไปทะลุนี่ก่อนเถอะให้ทะลุ37 50การรับที่เทรนไลน์ธรรมดาไม่มีอะไรนะอย่าให้หลุดตรงนี้แล้วกัน31 บาท รายวีก็สวยนะ คือหุ้น เนี่ยหุ้นพวกนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยมันดูดีหมดทุกตัวนะคือตอนนี้หุ้นมันก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันก็บางตัวมันก็แย่อะไรเงี้ย หุ้นแบงก์ก็มันดู ธรรมดามาก เดินเรือมาช้าก็โดนทุบซะขึ้นเปิดบวกสูง แล้วถ้ามาดูรายวันเนี่ย รายวันก็โอเคนะยังสวยกว่าตัวเมกาอีกนะรายวันแต่รายเดือนรายสัปดาห์สู้ไม่ได้นั่นเอง เนี่ยมันยังมีช่องว่างให้เล่นอยู่แต่ก็ ถ้าจะเล่นมันก็ หุ้นมันก็ปันผลดีแต่จริงๆพวกนี้เลยพวกนี้ไปถือปันผลเลยมันไม่ได้ไงฮะเสียเงินเปล่าๆสู้เอาส่วนต่างราคาดีกว่า อันนี้ก็ดีหมดทุกตัวเนี่ยที่เห็น VGI Synex แต่3ตัวนี้จะดูดีสุดเนี่ยตัวนี้เมกาที่ AIT ดูรอยลายมันก่อนนะครับ เนี่ยครับ นิวไฮอยู่ที่42อีกเกือบเท่านึง นะออกไทม์ไฮคราวนี้ มาดูนะครับรายสัปดาห์เนี่ย มันทะลุนี่ไปแล้วนะเห็นไหมที่ผมบอกมันก่อน24ต้านถัดไปง่ายๆเลยนะครับมี2อัน30 75เอาเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวเนี้ย32อีกตั้ง5 บาท แล้วคราวนี้ รายนี้รายมันเลยนะครับเอายาวๆนะ รายมันนี่เพิ่งขึ้น เนี่ยดูนะครับเวลาตี trend line เนี่ย ดูได้ไง คือเนี่ยมันทะลุมันจบมาตั้งเดือนนึงเนี่ย มันถึงเร่งดิ้งขึ้นมาเนี่ยไงจบมาตรงนี้นะครับมันเชื่อมกันเนี่ย22ขึ้นมา5บาทละตอนนี้ก็ขึ้นมา 20% เนี่ย ถ้าขอให้แท่งเนี่ยนะครับ เดือนเนี่ยขอให้ปิดประมาณเนี่ยพอแล้วผมไม่ได้หวังนะ24 23ก็ได้ ขอทั้งเดือนเดือนสิงหาเนี่ยถือว่าสวยมากเลย แล้ว มันคงจะมีออเดอร์เข้ามาหรือเปล่าไม่รู้นะ อะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ แล้วมาดูรายอาทิตย์นะฮะ รายอาทิตย์ก็สวยกันนะครับแต่รายอาทิตย์เริ่มจะตื้อๆนิดหน่อยแต่ก็ยังขึ้นได้นะ พรุ่งนี้ก็ มันติดมันเนี่ยดูนะครับ volume profile ไม่มีแนวต้านแล้วอ่ะ คุณดูยังไงก็ไม่มีครับ เนี่ยที่ผมบอกมันก่อนด้านเนี่ย29 25เนี่ยก็จะเป็นต้านแรกที่สำคัญนะถ้าผ่านไปแล้วไม่รู้อ่ะตัวใครตัวมันแล้วผมว่ามันก็ตัวนี้อาจจะทำ ceiling ได้พรุ่งนี้ก็ไม่รู้ดิ ถ้าเขาจะทำมันก็ทำได้นะ มันไม่มีแนวต้านแล้วดูรายวันก็ไม่มีนะครับเห็นไหม เนี่ยอันนี้คือที่จะบอกว่า volume profile เนี่ยคือ 70% ของทั้งหมดที่เห็นอยู่ในช่องเนี่ยตั้งแต่12 พฤศจิกาเนี่ย12 พฤศจิกานะครับเนี่ยราคาที่เขาซื้อส่วนใหญ่อยู่21 บาท 22 บาท ไอ้พวกวนเนี่ยมันเป็นแค่ 30% คือไม่มีนัยสำคัญอะไรตอนนี้มันไปหมดแล้วเนี่ยแม่ผมจะ ลดมาเท่าไหร่ตุลาก็ไม่มีคือมันไม่มีแนวต้านแล้วอะวันนี้ volume มาเสียดายวันนี้ volume น้อยไปหน่อย เนี่ยสวยนะครับสวยรองมาจาก MEGA เลย TVO ก็โอเคนะ วันนี้มาดู หุ้นปั่น ลองดูนะครับมันเนี่ยมัน ปั่นไป7 บาท ผมไม่รู้มันทำอะไรนะนี่คือกราฟเพียวๆหุ้น คือหุ้นพวกเนี้ย รายเดือนนี่สวยมากนะ ก็ถือว่าดีเลยแหละครับ แต่มันจะเหมือนเซเว่นอัพหรือเปล่ามันก็อีกเรื่องนึง มันทะลุมาแล้วเนี่ยเขาเจ้าอยู่ที่นี่63 ตังค์70 ตังค์เนี่ยครับอย่าให้ทะลุนี่แล้วกันนะ2.69 บาท อาจจะวิ่งไประเบิดเถิดเทิงตอนนี้ตรงนี้มันไม่มีแนวต้านนะสังเกตไหม เนี่ยครับเดี๋ยวผมย่อให้มาเป็นวีคแล้วกัน เนี่ยครับ เห็นป่ะเกิดอะไรขึ้นตรงนี้มันไม่มีแนวต้านแล้ว นี่อีกตัวหนึ่งนะครับพรุ่งนี้ หรือจะอาทิตย์หน้าเนี่ยจะทำ ceiling 2 ceiling มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ไม่ใช่เยอะ มันไม่มีแล้วอะครับคือตอนเนี้ยมันเป็นจออยู่ตรงเขาเรียกอะไร เพดาน เหมือนกับตึก20 ชั้น คอนโดมันไปอยู่ชั้นที่20แล้วอะกำลังจะออกไปแล้วอะถ้าออกไปทะลุนั่นไป มันก็ไปได้ ไปได้เลยครับมันไม่มีแล้วแล้วจะวิ่งไวมาก แต่เสียดายกราฟรายสัปดาห์มัน <laughs> ADX มันดูไม่ค่อยดีอะไรมันก็เยอะขยิงไปหน่อย มันก็มีรูมให้เล่นนิดเดียวเองฮะแต่รายวันนี่สวยเห็นนะ อันนี้พวกนี้ไม่ต้องดูราย120นาทีเราไม่มีผลอะไรฮะเราเนี่ยเดี๋ยววันนี้มันลุ่มมาเยอะ แต่วันนี้ก็ขึ้นมาถึงเท่าไหร่97ผมว่าไม่ได้แย่นะ คือใครบอกหุ้นปั่นคุณถ้าหุ้นปั่นคุณเล่นแล้วได้เงินมันก็เล่นถ้าคุณผิดทางคุณก็คัดลอส แค่นี้ไม่มีอะไร เนี่ยคุณตีเซนไลน์เงี้ย ธรรมดาธรรมดา หลุด69ตังค์ถ้าพรุ่งนี้นะ เนี่ยมันคงพรุ่งนี้ก็คือฟอร์อ่ะ ก็อาจจะเหมือนเซเว่นอัพนี้เราไม่รู้ครับ มันเป็นหุ้นเสี่ยงมากก็ รวยมากก็ขาดทุนเยอะหมดตัวอะไรเงี้ย อันนี้ก็ ผมว่า3ตัวเนี้ย B AIT Mega นี่มัน ใช้ได้เลย อันนี้มาดู VGI ครับ VGI ก็เร็วๆแล้วกันว่าเมื่อวานแนะนำไปมันก็วันนี้น่าจะขาดทุนเป็น10ตังค์ <laughs> เมื่อไหร่ก็รอได้นะหุ้นมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมันยังไม่หลุด trend line นะโอเคไหม อันนี้ Synnex แต่เมื่อวานบอกว่า Synnex ดูดีสุดวันนี้ก็ขึ้นมา10ตังค์ใช่ไหม ก็ถือว่าเสมอตัวแล้วกัน เอ๊ะเมื่อวานมันอย่างนี้เหรอ ผมก็งงนะไม่เป็นไรถึงมาถึง มันก็อยู่ในกรอบเนี่ยถ้าทะลุนี้ไปก็จะวิ่งเดี๋ยวนี้ก็ WHA WHA ก็ รู้สึกว่านำไปก็ขาดทุนไป2ตังค์หรือ4ตังค์อะไรเงี้ย ก็ดูนะครับก็ยังโอเคอยู่นะมันเหมือนก็จะขึ้นแต่มันยังไม่ได้ขึ้น เนี่ยตี trend line ปุ๊บมันก็ น่าจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับ326แล้วเนี่ยแนวต้านที่เห็นเนี่ย มูลค่าราคา332เนี่ยก็สำคัญเลยถ้าทะลุไปได้ก็วิ่งเลย332นะ โอเคก็ไม่มีแล้วแค่นี้แล้วกัน WHA Synnex VGI ก็ต้องรอนะรอเพราะว่ามันยังไม่ใช่ขาขึ้นชัดเจนแต่มันก็น่าจะ อย่าง Synnex นี่ก็ ย่อตัวลงมาแล้วก็อาจจะกลับตัวขึ้นได้แล้วมั้งได้แล้วมั้งอันนี้ไม่นะแต่คืออันนี้มันไม่เหมือนกันนะครับ3ตัวเนี้ย VGI Synnex WHA มันขึ้นไปมันก็ลงมาย่อ อย่าง WHA เนี่ยนะมันก็ย่อเพื่อจะขึ้นต่อหรือลงต่อเราก็มาดักซื้อสมมติคือ การซื้อหุ้นเนี่ยมันก็มีสำหรับผมนะผมคิดว่ามันมีกี่แบบอะ มีอยู่3แบบนะคือ หนึ่งหุ้นที่คุณเล่นเนี่ย ก็ต้องคุณจะซื้อหุ้นตัวหนึ่งคุณต้องซื้อเป็นขาขึ้นใช่ไหมนึกออกไหมฮะอย่างเนี้ยถ้าคุณไม่มีหุ้นเลย มาซื้อ B ก็ไม่เห็นเสียหายอะไรถ้าคุณแคร์คุณ เทคนิคคุณได้ไง หรือชอบความเสี่ยงอย่าง คนรู้จักบางคนชอบเข้าเล่นบอลอย่างเงี้ย ก็ ผมก็ยังดีกว่าเล่นบอลนะเป็นพวกนี้เพราะมีสถิติในการรองรับ คือจะซื้อหุ้นตัวนึงมันก็ต้องไปดูว่า หุ้นนั้นไม่ขาขึ้นไหมสำหรับผมนะถ้าขึ้นใช่ซื้ออันดับ2หุ้นที่ลงมาเยอะ แล้วมันน่าจะ ไม่ลงต่อแล้วอันนี้เป็น ก็ดูจากกราฟน่าจะนะมันก็จะผิดได้ไม่ได้ลงต่อเลยก็ได้ ก็ซื้อได้อันนี้คือคนละเรื่องกันนะอันนี้จะซื้อไม่เยอะแต่ถ้าเป็นกรณีแรกจะซื้อเยอะคราวนี้อีกหุ้นอีกกรณีหนึ่งลงมาเยอะ จากจุดสูงสุดแต่ผมขายไปแล้วได้ราคาดีสมมติว่าหุ้นตัวหนึ่งตัว A แล้วกัน ผมขายที่10 บาท หมดแล้วนะ แล้วมันลงมา7 บาท แต่ดูกราฟแล้วอะ มันยังไม่สุด แต่มันก็พอดีว่า เราก็อยากเสี่ยงอย่างเงี้ยซื้อได้นึกออกไหมครับ แต่ถ้าหุ้นบางตัวที่มันลงมาจาก10 บาทหรือ7 บาทแต่ดูกราฟแล้วยังไม่สุด น่าจะลงได้ต่อรายเดือน เราก็จะไม่ซื้อนึกออกไหมครับอันนั้นมันคือขายที่ราคาสูงเรามาซื้อที่ราคาต่ำ มันไม่เหมือนกัน แต่ผมใช้น้ำหนักกับหุ้นที่เป็นขาขึ้นมากกว่าก็คือเนี่ย4ตัวเนี่ย MEGA TVO AIT B อย่างเงี้ยเป็นขาขึ้นชัดเจนไม่รู้ถ้าใครเรียกไม่เรียกว่าขาขึ้นก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ เนี่ย มันก็ขึ้นชัดเจนนะแต่เพียงมันจะจบเมื่อไหร่เท่านั้นเองเราไม่รู้ B นี่ก็เป็นหุ้นปั่นนะฮะระวังไว้แต่อีก3ตัวเนี่ย มันเป็นหุ้นที่ขึ้นมาอยู่แล้วแล้วก็ย่อลงมาแล้วจะขึ้นต่อหรือเปล่าเราก็มาดักรออย่างเงี้ยไม่เป็นไรคือพวกนี้ผมก็ขายไปผมก็มาซื้อคืนนั้นนี่ไม่ได้แคร์อะไรนึกออกไหมฮะ ว่า เหมือน มันหลายตัวอย่างอะไร บ้านปูก็ขายเงี้ยเซเว่นอัพมาขายไปหมดแล้วเซเว่นอัพวันนี้จริงๆก็ดูดีนะ แต่ผมก็ที่บอกว่าผมรอสัก พรุ่งนี้คงไม่ซื้อมั้งพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไม่ได้อยู่หน้าจอ แต่คิดว่าหน้าอาทิตย์หน้านะอาจจะได้นะ คือเราก็ไม่รู้นะมันจะจบเมื่อไหร่ ก็อาจจะเสี่ยงได้แล้วแหละ โอเควันนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็ จำไว้นะครับเล่นหุ้นมันต้อง เล่นหุ้นขาขึ้นนะซื้อแพงกว่าไม่เป็นไรหรอกอย่าไปซื้อแบบ ที่เป็นลงไม่รู้จะลงยังไง ครับ ก็อีกตัวหนึ่งนะไอ้ผมวันหลังผมวิเคราะห์บิวตี้บางทีไปสังเกตมีคนถามมาก็ไปดู มันน่าจะลงสุดแล้วมั้ง หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ แต่บิวตี้มีคนติดเยอะนะ 20 บาท 15 บาทก็มีเยอะแยะ ผมก็ไม่รู้นั้นรายได้เขาขาดทุนหรือกำไรหรือขยายไปยังไง มีคนแต่ก่อนที่เล่นเนี่ยหนักๆมีคนถามเยอะมากเลย มีคนถามผมตั้งแต่7 บาทผมบอกมันก็ดูดีเนาะ แล้วมันขึ้นไปถึงเท่าไหร่20 30ใช่ไหม ผมก็บอกมันหุ้นอะไรอะทำอะไรผมไม่รู้จัก อะไรเงี้ย ก็อย่างวันหลังมาดูแล้วผมผ่านตาเมื่อวานมั้ง2 วันก่อนเมื่อวานนะฮะว่ามันดูเหมือนจะจบยังไม่รู้นะแล้วหุ้นอย่างเงี้ยยูซิตี้อย่างเงี้ย น่าสนใจแต่ยังไม่ได้ไปดูกราฟจริงๆจัง โอเควันนี้แค่นี้แล้วกันครับ ครับขอบคุณครับ